สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับไออีกแล้วนะคะ มาพบกับไออีกเช่นเคยนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ช่วงบ่ายของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ไอก็ พามาดูตัวรถนะคะ ในส่วนของรุ่น EVEREST นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านกำลังจับตามองว่าทำไม EVEREST หารถยากจัง หารถทำไมรุ่นที่เราต้องการมันไม่มีวันนี้มีแล้วนะคะ ที่ Ford PIJITPHET อุบลราชธานีของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าตัว EVEREST นะคะ ตัว Titanium Plus 4x4 นะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะดูสเปค 4x2 เราก็มีนะคะ มีให้จับจองแล้วนะคะ ตอนนี้รถมีพร้อมรับรถแน่นอนค่ะ ชอบสีไหนรุ่นไหน มาที่ Ford PIJITPHET อุบลราชธานีนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจจะพาดูรถรอบคันนะคะคร่าวๆนะคะ แล้วก็จะพามาเน้นพวกโปรโมชั่นนะคะ ที่ ต้อนรับปีใหม่ของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะตัว EVEREST นะคะ ตัวนี้เครื่อง 2.0 นะคะ เป็นเครื่อง bi-turbo นั่นเองนะคะ มีอะไรให้มาบ้างนะคะในด้านหน้านั่นเองนะคะ มีกระจังนะคะ กระจังด้านหน้าของเรานะคะ ออกแบบลวดลายที่สวยงามขึ้นมานะคะ แล้วก็มีตัวอักษร EVEREST นะคะ เป็นอะคริลิกตัวนี้นะคะ เป็นอักษรนูนนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ หมอพร้อมไฟที่โดดเด่นสวยงามของเจ้าตัว EVEREST คันนี้เลยค่ะ EVEREST คันนี้นะคะยังมีเซ็นเซอร์หน้านะคะ เซ็นเซอร์หน้าตัวนี้มีทั้งหมด 6 จุดนะคะ แต่ขอแยกแจ้งนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของ EVEREST ตัวขับ 2 จะมีแค่ 4 จุดนะคะ 4 จุดเลยนะคะ ไปกันต่อไปด้านข้างนะคะ ด้านข้างดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าด้านข้างตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ 20 นะคะ ลวดลายที่สวยงามมากเลยค่ะ เป็นลวดลายที่ match กับตัวรถมากนะคะ เป็นสี two-tone นั่นเองนะคะ มาส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะบ่งบอกเอกลักษณ์นะคะ ในส่วนของ EVEREST ตัวที่เป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ จะมีอักษรคำว่า bi-turbo นะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่กันเลยทีเดียว เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ 213 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เป็นไงสเปครถคันนี้ตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านไหมคะ รุ่นนี้ก็สามารถนำไปออฟโรดได้นะคะ ขึ้นดอยได้หมดเลยค่ะ รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าทุกคนแน่นอนค่ะ มาส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีในตัวอักษรนะคะคำว่า ไทเทเนียมนั่นเองนะคะ ไทเทเนียมตัวนี้นะคะ มาพร้อมอักษรอีกหนึ่งตัวนะคะ 4 นี่ค่ะ ตัว 4 นี่เลย 4 ตัวนี้คือมาจากตัว 4WD คือนั่นตัวของการขับเคลื่อน4ล้อของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมตัว EVEREST นะคะ ตัวนี้ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่สอบถามว่า EVEREST ตัวนี้สามารถทำเป็นไฟเบรกได้ไหมที่เป็นสีนะคะ สีแดง สีเหลืองเวลาสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้ไหม เราสามารถทำให้คุณลูกค้าได้นะคะ นี่หรือเลือกโปรพร้อมชุดแต่งได้เลยนะคะ ก็มีให้นะคะ มีแถมให้นะคะ ถ้าจัดโปรไหนบอกน้องไอได้เลยเดี๋ยวน้องไอจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้ากับบอดี้รอบคันของเจ้าตัว EVEREST นะคะ รุ่นตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมซันรูฟนะคะ หรือว่าลูกค้าชอบวิวบรรยากาศที่กลางคืนนะคะกลางคืนอยากดู ดวงดาวดูพระจันทร์นะคะ ตัวนี้เปิดซันรูฟดูได้เลยค่ะ ขึ้นไปยืนดูมองดาวมองทิวทัศน์ที่สวยงามได้เลยค่ะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะไอก็มาพร้อมโปรโมชั่นอีกแล้วเหมือนเดิมโปรโมชั่นเหมือนเดิมโปรโมชั่นของ Ford PIJITPHET กับน้องไอนะคะ โดดเด่นชัดเจนทุกเงื่อนไขนะคะโปรโมชั่นแรกเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะฟรีชุดแต่งรอบคันจัดไปเลยค่ะ กับ Ford PIJITPHET ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ มีมาพร้อมดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ย 0.99 นานถึง 4 ปีนะคะ ตัวนี้เลย หรือสิทธิข้าราชการนะคะรัฐวิสาหกิจนะคะ ลูกค้าไม่อยากใช้เงินรับรถเลย ออกรถไปเลย0 บาทนะคะ ดาวน์ 0% ไปเลย อีก 3 เดือนค่อยมาผ่อนกันค่ะ เราก็มีโปรโมชั่นตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าชอบโปรโมชั่นแบบไหน สไตล์ไหนอยากได้แบบไหน โฟกัสมาได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ก่อนจบกันไปนะคะ น้องไอนะคะ ขออนุญาตฝากเพจ Ford PIJITPHET อุบลราชธานีนะคะ และช่องทาง YouTube นะคะ ช่องทาง YouTube Facebook ของเรานั่นเองนะคะ และยังอีกที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามเพจน้องไอนิดหนึ่งนะคะ เพจ Ford I Ford อุบลของเรานั่นเองนะคะ ถ้าโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโปรโมชั่น หรือเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะคะ โทรหาเบอร์น้องไอได้เลยค่ะ 094-525-8778 นะคะ 094-525-8778 เบอร์น้องไอเองค่ะ ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมง โทรกันมาเยอะๆนะคะ รอรับอยู่ค่ะ วันนี้ไอก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปจัดโปรโมชั่นรุ่นอื่นๆให้คุณลูกค้ารบกวนนะคะ คุณลูกค้าฝากติดตามช่องเพจ Ford PIJITPHET ของอุบลของเราด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย